ไม่เท่าไหร่อะบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่จริง
A few moments later.
เหี้ยแตก What อย่างวะ
ไม่เท่าไหร่อะบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อะบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่
อ่ะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาทำ quest ต้องเรียกว่ามันดูด quest ดีกว่าไม่ได้ทำเพราะว่ารู้สึกมันจะมี quest อะไรนะ ที่ให้ตีคาจาห้ารอบคาจาฮาดูมโหดๆห้ารอบแล้วมันจะได้ รอบที่สามกับรอบที่ห้ามั้งที่จะได้ เอ พี กับ ดี พี หนึ่ง เออ แค่นี้ก็เลย มีเพื่อนในกิวชวนมาก็เลยมาสักหน่อยเอาจริงผมเองตีไม่ไหวอ่ะเพราะว่าของไม่มีครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โหดหรือว่าไม่โหดขนาดไหน เอ้ยทำไมแม่งชุดโป๊จัง โดนน้ำค้างเหรอ ชุดโดนน้ำค้างเปลี่ยนชุดก่อนไม่ได้ชุดมันโป๊ อ๋อใส่ชุดนี้บ้าง เออ มาเอาเลย แม่ง skill บอสแรงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เหี้ยแตก What อหย่างวะ เฮ้ย ไม่นะ <laughs> ตายเลย <laughs> ไปไปเห็นกันไปแล้วนะครับว่าแม่งบอสเดือดจริง มันเดือดแค่ตอนเหลือประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เท่าไหร่อะบอกเลยว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่จริง ตีก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ช่วงแรกนะ แต่พอช่วง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายโอ้โหแม่งระเบิดรัวๆบ้าไปแล้วใครจะไปหลบได้วะ ถามจริง ก็ลากันไปก่อนแล้วกันครับผมแล้วเจอกันครับ